ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านกิ๊ดกี่จรัญซอยสามนะครับก็คือจรัญสนิทวงศ์ซอยสามซอยสนท่าพระนั่นเองครับร้านนี้คือร้านข้าวหน้าเป็ดหรือเป็ดย่างตำนานบทใหม่ของร้านกิ๊ดกี่ร้านดั้งเดิมที่อยู่ที่
วังหลังนะฮะ
ครับ
วังหลังนี่เนิ่นนานมาถึงน่าจะเป็นเก้าสิบปีได้เบอร์อยู่นะ
ใช่ก็แปดสิบกว่าปีนะ
แต่ตอนนี้ แตกแตกลายออกมาหลายร้านเลย
ใช่ครับวังหลังก็อยู่ตรงท่าน้ำศิริราชนะครับตรงนั้นนะครับนั่นคือเริ่มแต่สมัยอากงครับตอนนี้ร้านนี้มาถึงตั้งแต่รุ่นที่สามแล้วก็รุ่นที่สี่แล้วแล้วก็เรามาชิมแล้วนี่คือ
โอ้โห
พัฒนายิ่งอร่อยยิ่งขึ้นไปอีกนะ
ใช่ครับอร่อยขึ้น
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปเล่ากันข้างในเลยครับไปสวัสดีครับแบงค์
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับน้องแบงค์นี่เป็นทายาทรุ่นที่สี่แล้วนะครับถ้านับตั้งแต่อากงที่อยู่วังหลังเนี่ยนะครับน้องแบงค์เป็นลูกของเฮียพรชัยเป็นคนที่ทั้งย่างเป็ดทั้งหมูแดงหมูกรอบต้องคนนี้เลยตอนนี้ยุคนี้เลยอ้าวที่ร้านตอนนี้มีอะไรขายบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบนะครับ แล้วก็มีเป็นแบบราดข้าวหรือว่าแบบจะทานกับบะหมี่ก็ได้ครับ
ครับ ครับแล้วถ้าเป็นเชโปมีอะไรนะครับ
ข้าวเฉโปนี่จะมีทั้งเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบนะครับ แล้วก็มีไข่มีกุนเชียงครับ
มีใครมีกุนเชียงด้วยนะครับ
บะหมี่แห้งนี่เราจะใช้บะหมี่ที่แบบสั่งกันมาตั้งแต่รุ่นอากงนะครับ
ไม่ โอ้อันนี้นะครับอยากให้ลองด้วยบะหมี่แห้งเนี่ยนะครับอ่า
บะหมี่นี้จะเป็นบะหมี่ไข่แท้ครับ
มีกิ๊ดกี่ที่เตาปูนด้วยชื่อนิวกิ๊ดกี่อันนั้นเป็นของเป็นอากงคนที่หนึ่ง
ครับใช่ครับ
ครับเป็นลูกคนที่หนึ่งนะครับแล้วคนที่สามก็มาที่นี่แล้วก็ไปเปิดที่สำเร
ใช่ครับ
นะครับที่สำเรซึ่งตอนนี้เป็นคุณคุณอาดูอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณอาดูอยู่
มีคุณอาดูอยู่ส่วนคุณพ่อมาที่นี่ด้วยนะครับ
ครับใช่ครับ
อันนี้สองปีแล้ว
ใช่ครับ
สองปีแล้วมาอยู่กิ๊ดกี่จรัญซอยสามพูดง่ายเห็นว่าซอยสอนอท่าพระนั่นเองนะครับตรงนี้หาไม่ยากเลยเทคนิคทำไมตอนนี้เป็ดมันถึงพัฒนาอร่อยได้ขนาดนี้ครับมันทำตั้งแต่ทำข้ามวันเลยไหม
ครับ อันนี้ต้องทำข้ามวันเลยครับ แล้วก็ตัวผมเองก็มาพัฒนาแบบสูตรเพิ่มเติมนะครับ
ครับแต่ว่าเริ่มแต่ปิดร้านนี่เราเราไปทำต้องทำทำความสะอาดเป็ดแล้วยัดไส้เครื่องเอาเครื่องเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาเป็ดมาเป่า
ครับ
เอาเอาเอามาเป่าก่อนครับ เป่าให้เป่าให้พองให้ตัวชั้นหนังเนี่ยแยกออกจากเนื้อเพื่อให้หนังจะได้กรอบครับ
เป่าก่อน นี่
เสร็จแล้วเราค่อยเอามาชุบอ่าเป็นเป็นน้ำชุบสูตรพิเศษเรานะครับ
เป็นแปะแซด้วย
ครับ ใช่ครับ
ครับมาน้ำชุบสูตรพิเศษนะครับชุบเสร็จก็เอาไปไปผึ่งลมข้ามคืนนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็ต้องผึ่งลมข้ามคืน
เห็นไหมล่ะมีทั้งเป่ามีทั้งชุบแล้วก็ผึ่งลมข้ามคืนแล้วก็ตอนเช้าก็ตื่นมาแล้วก็เอาไปย่าง
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับก็คือเป็ดเนี่ยพอจะขายก็ย่างเลยย่างทยอยออกมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็อันนี้มีมีหมูแดงซึ่งทำเองเหมือนกันย่างเองเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช้ส่วนไหนบ้างครับหมูแดง
หมูแดงอาจจะใช้เป็นตัวสันคอนะครับ
สันคอนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหมูกรอบ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าจะไม่ต้มเลย
ครับไม่ต้มครับเราจะใช้วิธีย่างครับ
ครับ
ย่างเสร็จแล้วค่อยเอาไปทอด
เอาไปทอดนะครับทำแบบโบราณคือจะไม่มีต้มเลยนะ
ครับ
อันนี้เอาไปย่างแล้วก็เอาไปทอดให้หนังกรอบอีกทีหนึ่งอ้าวตัวหมูกรอบนี้ก็ฉ่ำมาก
ครับ
น้ำราดเป็ดที่เนี่ยทำไมมันหอมหอมมากเลยเนี่ย
ทางผมก็จะใช้น้ำมันเป็ดนะครับแล้วก็มาเจียวกับพวกเครื่องสมุนไพรแล้วก็เจียวกับเต้าเจี้ยวด้วย
โอ้ อันนี้ได้จากการย่างเหรอครับ
น้ำมันเป็ดนี่ก็คือได้จากตอนที่เราทำเป็ดนะครับมันจะมีมันส่วนเกินอยู่ครับ
ครับ อ๋อเอามันส่วนเกินมาทำ
ใช่ครับ
ทำเจียวเอามาเจียวต่างหากเลยนะครับในนี้อ่าก่อนที่ผมจะกินเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้องแบงค์จะไปเปิดสาขาเพิ่มที่ไหนนะครับ
ครับเอ่ออยู่ตรงถนนเพชรเกษมนะครับ
เพชรเกษม
ครับอยู่เอ่อปากซอยเพชรเกษมสี่ครับ
ก็เป็นเพชรเกษมขาเข้าที่จะไปวงเวียนใหญ่
ใช่ครับ
อ่า อันนั้นต่อไปจะไปย่างเป็ดจากที่โน่นเลยป่ะครับ
ใช่ครับ
ครับ สรุปนะครับมันจะมีสองสาขานะในที่สุด กิ๊ดกี่จรัญซอยสามกับกิ๊ดกี่ตรงเพชรเกษมนะครับแล้วก็ย่างเป็ดได้เพิ่มขึ้นเพราะว่าห้องมันใหญ่ขึ้น
ครับ
<laughs> มีสองที่เลย
ครับ
งั้นเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะครับครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
อันนี้ทำมาทั้งตัวเลยนะครับ
นี่หนึ่งตัวนะครับ
หนึ่งตัวห้าร้อยสี่สิบบาท
ห้าร้อยสี่สิบบาท
ครับถ้า
ถูกมาก
ถ้าข้าวหน้าเป็ดอย่างเดียวเนี่ยห้าสิบห้าบาท มาลองชิมกันดูกัน
ได้เลยครับ อืม
ชอบที่เป็นหนังหนังกินเป็ดเนี่ยต้องกินหนังนะ
ใช่ครับ
จะบอกว่าอยากให้เห็นหนังมากเลยอ่ะ
หนังมันจะคำว่าเป็ดย่างหนังกรอบเนี่ยจะรู้ซึ้งเลยว่ามันอร่อยยังไง
ปกติทั่วไปบางทีเราจะเห็นหนังประเภทที่มันติดมันเยอะๆใช่ไหมแต่ตัวเนี้ย มันเป็นมันที่ฉ่ำๆอยู่ตรงหนังแล้วก็หอมกรอบมากเนี่ยตอนนี้
อืม
นี่ขนาดทิ้งไว้นานนะยังเป็นเป็นเงาเลยอ่ะ
อ่า
อ
อืมื
ม อืมกัดลงไปนี่หนังมัน
กรุบ
หอมฉ่ำ
กรุบกรุบเลย
อืม มาแล้วยังไงนะครับเป็ดย่างอันดับหนึ่งเลยแล้วต้องรีบมาด้วยเพราะว่าบางวันหมดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่ง
แล้วตัวตัวแกล้มชั้นดีเป็นพริกชี้ฟ้านะครับหั่นแช่มาในซีอิ๊ว
จะบอกว่าหมูแดงกับหมูกรอบเนี่ยให้กินแบบดั้งเดิมนะครับคือมากิ๊ดกี่จรัญซอยสามเขาจะเพิ่มน้ำหมูแดงเหมือนข้าวหมูแดงมาด้วยแต่เราอยากให้กินแบบดั้งเดิมเพราะมันจะอร่อยกว่าสำหรับผมผมว่าอร่อยแบบดั้งเดิมก็คือใช้น้ำเป็ดเนี่ยราดไปเลยเนี่ยมันจะมีเกรียมๆนิดนึงนะที่ย่างมาเนี่ยอืม
อืม อ่าใช่ครับ
เนี่ยจิ้มไปได้เลยนะครับ
คือผมมาเนี่ยผมจะต้องบอกเฮียพรชัยเลยว่าขอหัวท้ายเพราะมันจะมีความไหม้นิดๆซึ่งอร่อยเหลือเกิน
อืมเกรียมหอมมาก
แต่แต่อันนี้คือความนุ่ม นุ่มเลยนุ่มและหอม
อืม อ่ะมากินหมูกรอบบ้างเมื่อกี้กินหมูแดงแล้ว
อืม ผมชิมนำมาแล้วครับ
หมูกรอบหมูกรอบต้องมีส่วน
อืม
หนังที่เอามาทอดนะครับ
อืม หนังกรอบๆเลย
อืม
อืม
กรอบกรอบ
กรอบครับหนังกรอบเลย
มันน้อยอืม
โอ้บะหมี่นี่ อยากโชว์เส้นจริงๆนี่ครับเส้นเล็กๆนี่เลย
เล็กๆเหมือนฝอยทองซุปนะ
นี่เส้นเส้นเขาแบบเล็กๆแบบฝอยทองเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็อร่อยมากแน่นอนโอ้โห เส้นมันนะนิ่มมาก ผมให้ฉายาเขาบะหมี่ฝอยทอง
อืม อืมอร่อยอืม
เส้นนิ่มมากครับ นิ่มและมีความเหนียวนะ
อืม
บางทีเส้นเล็กๆขนาดนี้ลวกปุ๊บ ลืมไปแป๊บเดียวเละ แต่นี่ลวกลวกเก่งมาก
มันนิ่มแล้วมันหนึบนิดๆนะ
ใช่ครับ
หนึบนิดๆอร่อยมากเลยครับอร่อยจริงๆลืมบอกไปนะครับที่เรามาร้านกิ๊ดกี่จรัญซอยสามนอกจากที่วัดเคยมาแล้วเนี่ยนะครับผมได้รับการแนะนำมาจากผู้ติดตามในแฟนเพจ แล้วก็แฟนเพจชื่อเชลชวนชิมแต่เราจะมีช่องทางที่เรียกว่าชวนเชลชิมอ่าและชวนเชลชิมนี่เขาแนะนำมาเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้จะมีร้านที่ชวนเชลชิมหลายอันเลยเป็นร้านที่เราจะตามไปชิมแล้วว่าเอออร่อยจริงหรือเปล่าเสร็จแล้วถ้าอร่อยเราก็ให้ตราเชลชวนชิมด้วยเมนูที่เราเชลชวนชิมที่แน่ๆมีนี่เป็ดย่างหมูแดง
ชวน อืม หมูแดง บะหมี่
บะหมี่นะครับร้านกิ๊ดกี่จรัญซอยสามนะครับเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมงหยุดทุกวันจันทร์แต่ทางที่ดีนะให้มาก่อนเที่ยงเพราะว่าวันนั้นที่ผมมาชิมเองเนี่ยสิบเอ็ดโมงครึ่งก็หมดแล้ว <laughs> เป็ดหมดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามก็จริงมาช่วงเช้าดีที่สุดครับติดตามความอร่อยได้ที่เว็บไซต์ Facebook TikTok แล้วก็ YouTube Instagram เชลชวนชิมนะครับง่ายๆเลยเชลชวนชิมห้าช่องทางครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า
อร่อยชัวร์ต้องเชลชวนชิม
อร่อยชัวร์ต้องเชลชวนชิม